วันนี้ผมร้าน A Accessory นะครับ จะนำเสนอเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ K9 Pro Dual นะฮะ ตัวนี้นะครับจะวัดได้ทั้งมือนะครับ วัดได้ทั้งหัวเลยนะครับ หรือว่าจะเอามือไปรองด้านล่างนะครับ ปล่อยเจล ปล่อยแอลกอฮอล์แล้วก็วัดได้เหมือนกันเลยนะครับ มาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้ข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ อุปกรณ์นะครับเหมือนกับ K9 Pro Plus เลยนะครับ มีที่กรองให้นะครับ ถาดรองน้ำถาดรองเจลสีดำนี้นะฮะ แล้วก็ตัวยึดล็อกกับขาตั้งนะครับ แล้วก็ตัวสกรูไว้ติดผนังนะครับ แล้วก็สาย USB นะครับ อันนี้ครับก็มาพร้อมกับฐานนะครับ ฐานนะครับ ตัวฐานนะครับ ฐานเหมือน K9 Pro Plus เลยนะครับ ตัวนี้ มาดูตัวเครื่องกันครับ ปึ๊บ นี่ ครับตัวเครื่อง นี่นะครับ แล้วก็ในกล่องเขาจะมีใบคู่มือให้นะครับ ใบคู่มือให้นะครับ นี่ครับ แล้วอีกใบหนึ่งก็จะเป็นใบ QC นะครับ ครับ ตัวเครื่องนะครับ สามารถใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านเป็น 2A นะครับ ลูกค้าต้อง แกะเครื่องออกมานะครับ นี่ ด้านในนะครับ จะเป็นแผงวงจรนะครับผม นี่ ใส่ถ่านได้ตรงนี้เลยครับผม 1 2 3 4 นะครับ ใส่ถ่านได้ตรงนี้ได้เลย 2A 4 ก้อนนะครับ ใส่ถ่านได้เลยนะครับ ตัวนี้ เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ K9 Pro Dual นะครับ สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับ สวัสดีครับ